เรามีเจตนารมณ์ที่อยากจะร่วมกันนะครับ พัฒนา การศึกษาของประเทศนะครับในทุกปีเนี่ยนะครับบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนเนี่ยก็จะตั้ง งบประมาณแล้วก็ ตั้งโครงการที่จะไปช่วยเหลือ สถานศึกษานะครับโรงเรียน ใน ภูมิภาคนะทุกปีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยตัวตัวผมเองนะฮะ เชื่อมั่นว่า ประเทศเนี่ยเรามีทรัพยากรเยอะก็จริงนะครับแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่อาจจะ ทำให้ประเทศมีความเจริญเติบโตดีหรือไม่ดีเนี่ย ย่อมเป็นเรื่องของตัวบุคคลนะฮะประชาชน นะครับมากกว่าที่จะเป็นตัววัตถุนะครับเพราะว่า ถ้าเยาวชนของเราเนี่ยนะครับที่เห็นข้างหลังเนี่ยเติบโตขึ้นไปเนี่ย สามารถไปพัฒนาประเทศในรุ่นต่อๆไปได้ดีเนี่ยนะครับประเทศไทยก็จะมีความเจริญเติบโตที่ดีนะครับไม่ใช่เรื่องของ การที่เราสร้างวัตถุอย่างเดียวนะฮะฉะนั้นเราก็จะต้องพยายามสร้าง สถานที่ผลิตบุคลากรแล้วก็ทำให้เป็นของถาวรนะครับก็คือตัวโรงเรียนก็ตามห้องสมุดก็ตามเนี่ย ย่อมเป็นแหล่งที่สามารถที่จะนำมาใช้ประโยชน์ต่อเนื่องไปได้หลายๆรุ่นนะครับ
ในนามของอำเภอเพ็ญองค์การบริหารส่วนตำบลเชียงหวาง และโรงเรียนบ้านด่านขอกราบขอบพระคุณผู้บริหารบริษัทศุภาลัยผู้ร่วมบริจาคเพื่อการศึกษา ขอโอกาสนี้ บุญกุศลที่ท่านได้ทำจงเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยให้ท่านมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเจริญในหน้าที่ ในครอบครัวและมีผลสัมฤทธิ์ในสิ่งที่ท่านพึงปรารถนาทุกประการ โอกาสนี้ก็ขออนุญาตต้อนรับท่านด้วยเสียงปรบมือดังๆจากชาวอำเภอเพ็ญครับ ขอบพระคุณครับ